ระบบหน่วยวัดระหว่างประเทศหรือว่าระบบหน่วยที่ทางโลกเนี่ยทางโลกเราเลยนะครับก็คือกำหนดเป็นสากลเลยว่าจะใช้หน่วยนี้ร่วมกันเนี่ยก็คือจะเป็นปริมาณหน่วยฐานเจ็ดหน่วยซึ่งน้องต้องจำเพราะว่าต้องใช้ในวิชาฟิสิกส์ทั้งหมดเลยนะครับหน่วยแรกนะครับก็จะเป็นความยาว ความยาวเนี่ยมีหน่วยเป็นเมตรนะครับมีหน่วยเป็นเมตรสัญลักษณ์เป็นตัว M เนาะมวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับหน่วยสัญลักษณ์เป็น เค จี นะครับตัว K ตัว G นะครับตัวเล็กนะครับและก็เวลานะครับมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นตัว S หรือว่า second นะครับวินาที และก็กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับเป็นตัว A นะครับสัญลักษณ์เป็นตัว A ตัวใหญ่เนาะอุณหภูมิอุณหพลวัตชื่อเท่มากๆตัวนี้นะครับจริงๆมันก็คืออุณหภูมินั่นแหละครับอุณหภูมินะครับชื่อหน่วยเขาเป็นเคลวินอย่าสับสนนะไม่ใช่องศาเซลเซียสที่เราใช้กันอยู่นะครับนี้ อุณหภูมิที่สากลกำหนดร่วมกันเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่เป็นหน่วยเคลวินเนาะและก็ปริมาณสารนะครับใช้เป็นหน่วยโมลนะครับความเข้มของการส่องสว่างนะครับมันจ้าซะเหลือเกินนะครับก็คือใช้เป็นชื่อหน่วยแคนเดลาหรือว่าสัญลักษณ์จะเป็นตัว ซี ดี เนาะ